หนึ่งในบทเรียนและภาพสะท้อนที่เห็นได้ชัดจากวิกฤตการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยทั้งทางตรงและทางอ้อม ก็คือการสร้างความมั่นคงทางอาหารด้วยการเกษตร โลกในยุคหลังโควิด มนุษย์จะปรับตัวเข้าสู่ชีวิตวิถีใหม่หรือ New Normal และหันมาใส่ใจการผลิตอาหารมากขึ้น ซึ่งวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคือตัวช่วยสำคัญที่จะช่วยพัฒนาการทำการเกษตรให้มีประสิทธิภาพและยั่งยืนค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Quality of Life ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การปลูกพืชในโรงเรือนอัจฉริยะผ่านสมาร์ทโฟนค่ะ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการปลูกพืชไว้บริโภคในช่วงที่มีสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า แบบนี้ขึ้นค่ะ เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงการพบปะผู้คน save เรา save โลกค่ะ โดยทางสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ สวทช โดยสถาบันการจัดการเทคโนโลยีและนวัตกรรมการเกษตรหรือสธ.ได้พัฒนาโรงเรือนอัจฉริยะ นวัตกรรมโรงเรือนปลูกพืชที่สามารถควบคุมระบบการปลูกพืชผ่านสมาร์ทโฟน ช่วยให้ผลผลิตที่มีคุณภาพและสะดวกมากขึ้น การทำงานของโรงเรือนอัจฉริยะได้นำระบบเทคโนโลยี ไอ โอ ที หรือ Internet of Things ที่มีเซ็นเซอร์ต่างๆ มาช่วยควบคุมสภาพแวดล้อม ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการเพาะปลูก ได้แก่ เซ็นเซอร์วัดความเข้มแสง ควบคุมการทำงานของม่านพรางแสง เซ็นเซอร์วัดความชื้นดิน ควบคุมการทำงานของระบบน้ำหยด เซ็นเซอร์ความชื้นอากาศ ควบคุมการทำงานของระบบพ่นหมอก และเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ ควบคุมการทำงานของพัดลมใต้หลังคา โดยเซ็นเซอร์ทั้งหมดสามารถแสดงผล แจ้งเตือน และควบคุมการทำงานผ่านสมาร์ทโฟน และ web-based ด้วยเทคโนโลยีเพื่อทดสอบและพัฒนาแนวทางที่เหมาะสมในการเพาะปลูกผลผลิตทางการเกษตรค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมสำหรับโรงเรือนอัจฉริยะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะช่วยให้เราได้มีพืชผักที่มีคุณภาพที่ดีสะอาดแล้วก็ปลอดภัย ที่จะสามารถเอาไว้รับประทานกันในช่วงที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า แบบนี้นะคะ ซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าเราจะมีโอกาสติดเชื้อนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่ แต่อย่างน้อยนะคะก็ได้ลดความเสี่ยงในการพบปะผู้คนค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ Quality of Life แล้วนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ